สวัสดีแต่เช้าเลยนะครับ สวัสดีที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลาเช่นเคยนะครับ พามาออกหมาย ยังหมายของธรรมชาติเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพามาตามหาปลาตะเพียน จะได้ตัวหรือเปล่าก็เราจะไปรับชมรับชมกันนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ สำเร็จรูปเช่นเคยนะครับนะฮะ เหยื่อสำเร็จรูป นี่นะครับ เหยื่อของน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลานะครับ เป็นเหยื่อที่ว่าผสมเรียบร้อยแล้วก็มาถึงหมายก็สามารถ ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ผสมกันเลยนะครับ เบ็ด วันนี้เราก็ เป็นหมายใหม่นะครับเราก็มาทดลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบ็ดก็ได้ลงไปห้าคันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการผสมเหยื่อเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวรอ ผสมเหยื่อนะครับ แล้วนะ เราก็มา รอเวลาลงเหยื่อนะครับเพราะว่าเราปั้นเบ็ด ปลามันขึ้น ปลามันขึ้น เราก็เลยยังไม่ลงเหยื่อ รอเวลานะครับ นี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสามนาที อุปสรรควันนี้ก็คือผักตบ กับน้ำไหลแรงนะครับ ดูว่าเราจะสามารถเอาเบ็ด ลงได้หรือเปล่านะครับ ปลาขึ้นดีนะ ลอยหัวเลย แล้วก็รอเวลาลงเหยื่ออย่างเดียวนะครับ นี่ครับสภาพไม้ก็จะประมาณนี้ ดีนะครับรอติดตามชมกันนะครับ อันนี้ก็มีแดดขึ้นดีนะครับ เราก็จะรอเวลา ดีนะครับรอติดตามชมกันนะครับ แล้วเรามาลงเหยื่อกันเลยนะครับ นะครับ เจ็ดโมงสามสิบสามนาที น้ำมันลดลงนะครับ ลองดู เป็นไง รอไม่ได้แล้วนะครับ ตอนบ่ายมีธุระต่อ ต่อลงคันเลยก็ได้ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ตีโปฟังโปฟังนะครับ คันยาวผมจะเอาขอบอ่างนะครับคันยาว เพื่อเลี่ยงผักตบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับ น้ำไหลแรงผักตบก็เยอะนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ประเดิมปลาหมอครับแล้วนะ ดึงขึ้นมา สะบัดอย่างแรงนึกว่า ปลาใหญ่นะครับ เป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมอนานะครับสวยๆครับไปรับชมกันต่อเลยนะครับ รอบนี้เป็นปลานิลนะครับ ครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ แดดออกแล้วปลาลงล่าง ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะ เราก็ไปรอติดตามรับชมกันเดี๋ยวไซส์สวยๆนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับไซส์สวยๆ ปลานิลเข้าช่วงบ่ายนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันต่อนะครับ รถเรือเบ็ดสามคัน ตั้งกล้องไม่ทันนะครับตะเพียนใหญ่เข้ามานะครับ ครับ พร้อมกับปลานิลครับกินพร้อมกันนะครับ ตะเพียนใหญ่นะครับไซส์สวยๆนะครับ ครับ โอเคครับเราไปรับชมกันต่อนะครับตั้งกล้องไม่ทันครับตะกี้เนี่ย กินแบบไม่ดูดึงปุ๊บปั๊บเลยครับตะกี้ โอเคครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่ๆเลยครับครับ ห้านิ้วครับสี่ห้านิ้วครับ ก็สำหรับทริปวันนี้เราก็ ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เวลา บ่ายโมงยี่สิบนะครับเราก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาส่งผลงานรวมกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปส่งผลงานรวมกันแล้วนะครับ ว่าจะแห้ว หรือว่าจะ ข้าวนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้กับข้าวเย็นนะครับ ปลาหมอสองตัวแล้วก็ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นทริปวันหยุด ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็ฝากเหยื่อสำเร็จรูปน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลาด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อไปให้ได้ น้าๆได้รับชมกันต่อนะครับ ไปลงหมายไหนทริปไหนก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็โอเคครับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาก็ขอ กราบสวัสดีครับ มันก็จะคัดเอานะครับ ตัวเล็กๆก็จะปล่อยนะครับ มานี้ผมก็จะปล่อยนะครับ ปลาหมอก็จะเอานะครับปลาหมอ เพราะนานๆทีจะได้ปลาหมอกับเขา ตัวเล็กจับปล่อยหมดแล้ว ตรงนี้ นี่ก็ปล่อยนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กก็มีเยอะนะครับมันจับใส่มา นอกนั้นก็จะมี คัดไซส์อ่ะนี่ก็จะเป็นไซโบ ไซโบนะครับ ไซโบนะครับ คัดตอนตัวเล็กก็ปล่อย รอบหน้าค่อยมาเอาใหม่ นะครับ ไซโบก็จะประมาณนี้ โอเคครับ